เรา ซื้อน้ำมาถวายพระแล้วก็ ยายจ๋ามาที่สกลนครเหตุที่มาเพราะว่าจะเอา อ่ากระดูกแม่เข้าธาตุเนาะว่าง่ายๆเนาะค่ะเพื่อนๆปีใหม่เอากระดูกแม่เข้าธาตุนะคะเพื่อนๆกะสิไล่หูไล่ตาจักหน่อยนะคะเพราะว่ายายจ๋ามารุ่นหลังนะคะมา ย่างมารุ่นหลังแต่ที่จริงตามประเพณีเราเอาทำทุกอย่างหมดแล้วนะคะเพื่อนๆแค่เราตากเนาะค่ะเราตาก ตากแล้วก็รอ ให้ครบแบบว่า ร้อยวันแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆที่จริงประเพณีทุกอย่างทำเสร็จหมดแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ อันนี้ ลูกๆหลานๆ
เออเฮานี่ละ
ทำเป็นกรณีพิเศษนะคะเพื่อนๆอันนี้ค่ะ เออ
ไป ไป
เออกระทำละแม่อีล่าก็ได้เออลบละแม่ เออ
โอ้ยนี่คือได้เอานะ
ลบที่ได้ถือกลางวันฮะ
เอาสลิดละแม่ไปที่สลิดก็ได้
เออก็เดียวเลยสลิดก้อนละแม่เออ เออ
มาฮดให้เบะ
เออ
เขาจิกวะ
เออคอยเอาซิลิโคนได้มาใส่
มันได้ย่อตัวจอมออกแล้วจะย่อตัวนี้ออกแล้วนี่ สามบอนย่อสี่บอนย่อผู้ใด
เออ ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานเออ เออแม่น
โอ้ยนี่ก็ได้อันนั้นกัน
เออ
ไปกินปลามากินข้าวส่งมาแล้วรวย
เออเออเฮ้ยหาเด้หาเพ่หาให้เด้เออ เออ
นี่นี่มันได้
เพราะว่าเห็ดแล้วเพื่อนๆแต่ก็ตากนะยังไม่ได้เอาเข้า เห็ดพิธีอื่นนะเห็ดเรียบร้อยแล้วละ เออ เออชื่อรางวัล เออ
ให้เราว่าเนาะเราเป็นคนเที่ยวมาอีกแล้ว
น้องฟ้า ใช่มาถือให้แม่เนี่ยแม่ยังแล้วคนยังบ่ทันได้อนาถหง เดี๋ยวดิเอออะอะอะ เออเอออะอะก็แล้วให้แม่ถ่ายจังอันนั้นพึ่งมาฮดละบ้ามาแม่
มาแม่มาแม่มาแม่ หมดแล้วเด้อ
เอ้ยเบิ่งแยงลูกเจ้าเหล่าหลานแล้วน้องให้ข้ามไปคูณละบาดนี้ฮะขึ้นมามาเพื่อนใหม่แล้ว เบิ่งมามีแยงลูกเจ้าเหล่าหลานให้เขาสุขมาร่ำรวยแล้วเจ้าของก็ คูณล่ะ
ให้สุขใส่อีก
เออสุขใส่ สุขใส่ได้เฮ้ยเออ เออ
ลอตเตอรี่จักใบสองใบได้เลยเด้อ
เออ
มันจะเป็นคู่
นะโอ้ย
ไปนะฮะละ
เออให้มาได้ทุกคู่ทุกคนปีใหม่แล้วพร้อมละเออส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดี
ใหม่เลย
เออ
รถบรบัว
อะไรแม่อ้ามแล้วละบอก
เออยังนะ
จ้า
เออยังน้องฟ้าก็ยังบ่ได้มา
ยังไม่ได้ฮด
ไป อ่าไปล่ะไปเออ
มันเป็นยังไงมันแยะ
ยังเดียว ดิ
ฮะ
เออ
อืม ไม่ยากหรอ ยัน
อ่า เออ
ใช่ไหมบ้านนี้เอายอดออกก่อน
เดี๋ยวเราไปเอาอันไหนอยู่เออ เราไปเอาอันไหนเอาลกแล้วแม่น้องฟ้านะแปรงให้มันสะอาดเกิดชาติหน้าสิบ่ได้ขี้เหร่ขี้ร้าย
โอ้ยว่าสัน
เลือดออก
โอ้ตายบาดนี้ตายตายบาด
เออ เออ
ฮอดชาติหน้าชาตินี้กันเลือดออก
เออนี่
เอา
เออแม่น
ไม่ชาติหน้าชาตินี้ ได้งานแต่งเติม
อืม
แถมเสริมดังแล้วก็น้ำ
อันนั้นละบ่เท่าหงมัดจุงกล้องเอาใส่ละบ่แน่นี่ฮะบ่เออ
ได้แล้ว
เออเออเออ
ดังเลย
โอ้ยหูดังก็ดังแม่โพด
เออ ของผู้ใหญ่บ่แม่นบ่เออ
ของผู้ใหญ่ของยายอันของยายไข่ของตะไคร้
อืม
พูนเขาเบ้าเรื่องถ่ายรูปเลยไม่ถู
โผล่หักงาลง
อ่าตัวเอายอดออก
อ่า ได้อยู่เออ
แม่นอันนี้บ่
เออตากแดด
ของทวด
หำมาไหม เบิ่งน้องฟ้าน้องฟ้าเบิ่งให้อ้ายดู เออห้อยไว้ ห้อยสูงๆไปได้มาสิยื้อผู้ห้อยใส่ต้นผู้
บ่มีแสงไฟเลย เรียบร้อยได้
เดี๋ยวนะเฮือนพูนต้นพูนต้นนะนะสูงๆเออ อ่า อ่า
ขึ้นสุดของยายแง่แท้ล่ะ
อืม
โบกนี่มันที่มีพ่อเฒ่า เมี่ยง
ดูแต่กระท่อมนะครู
เออถ่ายมาพอดี เออ มันแดงมันอันนั้นเจาะมากระจาย
งานก็ไปอยู่นะมึงบ่
วันนี้ซื้อซื้อกับไพ่กับไพ่กูมดเก็บไม่สวด เช้าหนูไปยืน